สวัสดีครับ ผม ณัฐพงษ์เจริญรักษ์นะครับ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบนะครับผ่าตัดสมองนะครับ <coughs> ทาน ยาเทพาดลไป สี่ขวดเล็กนะครับ จากแขนที่นิ่ง นิ่ง จากแขนที่นิ่งนะครับ ตอนนี้ เริ่มมีแรงยก ขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณนะครับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันค่อยๆดีขึ้นนะครับ นี่ทานไปแค่สี่ขวดเล็กนะครับ ทานจริงก่อนนอน ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ก่อนนอนแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆ ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ จากแขนที่นิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ภัทรวดีศรีน้ำอ้อมนะครับ ที่แนะนำยา เทพาดลนะครับ ให้นะครับ ผมได้ทานเองทานไปแค่ สี่ขวดเล็กนะครับ ก็ยกมือได้แค่นี้นะจากมือนิ่งเป็นจากที่นิ่งเป็นศูนย์ตอนนี้ยกได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ ผมนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ จากผู้ใช้จริงนะครับผ่าตัดสมองนะครับ เปิดกะโหลก ตอนนี้ผมงอกปิดทับ แล้วนะครับ อาจจะมองไม่ชัด แต่ก็ยังมีร่องรอยเหลืออยู่นะครับ แต่ก่อนปากเบี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปากไม่ไม่เบี้ยว พูดชัดขึ้นเยอะนะครับ ใครที่ยังลังเลนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ตัวสิ่งเสียงจริงจากผู้ป่วยที่กินเองนะครับ กินจริงนะครับ นี่เป็นขวดเปล่าที่เหลือก็ใส่น้ำตั้งไว้ดูเล่นนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ สำหรับคนที่ยังลังเลที่ยังคิดว่า โกหกไม่น่า มันจะจริงไม่น่านะครับ ตัดสินใจลองดูนะครับ ไม่โดนกับตัวเองไม่รู้นะครับ ไม่ไม่ลองเปิดใจกินกับตัวเองจะไม่เห็นผลนะครับ